มหาเจดีย์ชัยมงคล หนองพอกเป็น อำเภอที่มีภูเขาอำเภอเดียวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มหาเจดีย์ชัยมงคลหรือ ผาน้ำย้อยนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ด แปดสิบเก้า กิโลเมตร ที่นี่สร้าง ใช้เวลาสร้างนานหลายปีเพราะว่าผู้ถ่ายคลิปเองเคยมาตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ละ ข้างใน มีพระบรมสารีริกธาตุ หนองพอกเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีภูเขา ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งที่ไม่มีภูเขาเลยก็คือติดกับจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือ จังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวก่อนขึ้น พระมหาเจดีย์ชัยมงคล อยากจะเดินไปฝั่งโน้นดูก่อน วันนี้เป็นวันศุกร์คนมาเที่ยวไม่ค่อยเยอะ มีรถบริการนักท่องเที่ยวขึ้นมาที่นี่ ค่ารถก็ แล้วแต่จะบริจาค ห้าบาทสิบบาทได้ครับระยะทาง ที่ขึ้นจากจุดบริการนักท่องเที่ยวถึงเจดีย์ชัยมงคลก็ประมาณสามร้อยเมตร ถ้าเดินครับถ้าเดินสามร้อยเมตร ถ้านั่งรถก็แล้วแต่จะบริจาค ที่นี่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้จะเงียบเหงาหน่อยครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์ นี่ก็เดินลงไป จุดบริการนักท่องเที่ยว พระมหาเจดีย์ชัยมงคล หรือวัดผาน้ำย้อย ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็ เราอาจจะ ไปที่อำเภอ ธาตุพนม ธาตุพนมก็ พระเจดีย์ที่ ชาวอีสานนับถือ ก็คือพระธาตุพนม ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนม ส่วนถ้าอยากจะเดินลงข้างล่าง ก็เหมือนกับกำแพง ก็เดินลงไปข้างล่างตรงนี้ได้ถึง จุดบริการนักท่องเที่ยว อันนี้คือมุมข้างล่างของ พระ มหาเจดีย์ชัยมงคล อันนี้เป็นภูเขานะ ข้างล่างมุมของ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ก็คืออำเภอหนองหนองพอก มันจะมี ผาน้ำย้อย แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตอนเป็นเด็กเคยมาแล้วก็เคยลงไปที่ผาน้ำย้อย ข้างล่างก็จะเป็นผาหินแล้วก็มีน้ำย้อยที่ที่เป็นน้ำซับ แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มานาน แล้วก็เราไม่คุ้น แต่ตอนเป็นเด็กนี่มา มาบ่อย สองสามครั้ง วันนี้วันศุกร์เงียบครับ มีคนมาบ้างประปราย กว้างขวางดีนะครับ เดี๋ยวผมเดินรอบๆนี่ดู ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่าจะคึกคัก นะครับ นี่ครับ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล หรือผาน้ำย้อย